เจดีย์เก่ามากเลย นี่ครับ นานมากเลยดูจากอาการโอ้ย ตัวใหญ่มาก เราเจอแล้วครับน้ำตก
โอ้โห
กำลังจะโชว์ครับพอดีกระดูแทน ถ้าน้ำไม่เยอะน่าน่าจะกระโดดได้นะแต่ถ้าน้ำน้อยๆเนี่ย ก็
ก็โดดได้
วิ่งขึ้นมาอุ้ยมีเพื่อนกินข้าวแล้ว สวัสดีครับ เคยเห็นสะพานแบบนี้ไหม สะพานรถสวนทางไม่ได้ครับตรงที่เรากำลังเดินทางข้ามตรงนี้มันจะเป็นเขื่อน แม่กลองนะครับให้ดูบรรยากาศด้านซ้ายมือ สุดๆนะครับ นี่ ปกติผมไปนี่ก็คือสะพานใหญ่ๆอันนี้คือสะพานแค่รถวิ่งได้นะครับถ้าเกิดจะสวนต้องอีกอีกเลนหนึ่งเห็นไหมทุกคน ครั้งแรกเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอ ท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีครับเขาบอกว่ามีน้ำตกนะครับจริงๆมันก็น่าจะไม่ใช่น้ำตกหรอกเพราะว่าเส้นนี้มันจะเป็นเส้นคล้ายๆกับเขื่อนนี่แหละน้ำน่าจะไหลลงเขื่อนแล้วก็น่าจะเป็นประมาณว่า เป็นพื้นที่ที่น้ำไหลจากที่สูงเขาก็เลยเรียกว่าน้ำตก ท่าม่วง นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับคนเยอะอยู่นะครับคนในพื้นที่เยอะอยู่ ก็ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่ครับใกล้กรุงเทพถ้ามันแบบบรรยากาศดีครับรถลงไปจอดได้คือเดี๋ยว ขับไปเลย <laughs> ไม่ได้ครับผมดูแล้วคือมัน น้ำเยอะช่วงนี้คืออันตรายแล้วเขาก็น่าจะไม่ให้เอารถลงไปเพราะว่าพื้นที่มันคับแคบแล้วก็คนก็เยอะนะครับก็เดี๋ยว ไปดีกว่านะครับเพื่อได้ลงเล่นน้ำนะครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเดินทางก่อนนะครับ ใช่ไหม โอ้ทุกคน อันนี้เรามา ตรงโซนที่เป็น วัดปากบางครับเขาบอกว่าจะมีพระอุโบสถเก่าๆด้านขวามือ และน้ำตกที่เรามาอยู่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นน้ำตกปากบางนะครับซึ่งจะอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้เดี๋ยวผมถามว่าก่อน ว่าใช่ไหม ตรงนี้ก็น่าแวะนะเนี่ย เออต้นไม้ใหญ่ด้วยครับทุกคนโอ้ย สาธุต้นโพโอ้มีของขายด้วยเดี๋ยวจอยก่อน ไปกราบไหว้ที่ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนดีกว่าเราก็ไม่เคยมาครั้งแรกใกล้ๆบ้านเราแท้ๆเลย น้ำตกจะอยู่แถวนี้เปล่าไม่รู้ครับ พอดีจะมาเที่ยวน้ำตก
อ๋อเลยไปหน่อยเดียว
ไปไปมา เลยไม่ไกลใช่ไหมครับ
ประมาณร้อยเมตรค่ะ
อ๋อ
พอถึงโค้งสุดท้ายอะโค้งซ้ายอะจะอยู่ขวามือ
นั่นอะไรครับเนี่ย
ครับ
พี่ถ่าย
นี่คือไม้จิ้มฟันครับ
อ๋อ
ครับ <laughs> กำลังจะดูปลาครับว่าปลาอะไรมั่ง อุ้ยนี่ปลาสวายเผือกครับเนี่ย
ใช่ค่ะตะไบเผือกตาแดง
อ๋อ
ปลาหมอ
ปลาหมอ
อ่ามีหมอไทยค่ะ
หมอไทย อันนี้เป็นปลากรายเนาะ
ปลา
โอ้มีทุกอย่างเลยอะ
มีปลาไหล
ปลาไหล
มีทุกอย่างแล้วมีปลาช่อน
มีปลาช่อนด้วย
เปิดดูได้พี่มันกระโดด
ตัวละยี่สิบโอ
สิ้
เดี๋ยวจะปล่อยด้วยนะแต่วัดในวัดนี่คือ
อ่า แม่น้ำ
ก็จะมีพระอุโบสถเก่านี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ข้างในสวยมาก
กี่กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ไปไหว้ สี่ร้อยกว่าแล้วค่ะ
สิบกว่าปี
แล้วก็มีต้นยางใหญ่อันนี้อยู่คู่กันมา
อ๋อนี่ต้นยางนะ
คู่กันมา
ป๊าโถ
ถ่ายรูปสวย
ครับไม่เคยมาในครั้งแรกเนี่ย
อยู่ไกลไหมคะ
ไกลมากนครปฐมตรงนี้เอง
อ๋อตรงนี้เองไม่ไกล
ขับไม่ถึงสามสิบโล
อันเนี้ย
มาจิ้มฟันครับ <laughs> ไม่ใช่
เอาไว้ถ่าย ด้านในถ่ายรูปสวยพี่
ได้ได้เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวจะมาปล่อยปลานะครับ
ได้ ได้ค่ะได้ค่ะถ่ายได้
โอ้ดู
มีปลากาย
เยอะมาก
ทีลูกค้ามาก็ว่า ดีมีแบบอยากทำบุญอะไรเงี้ย
ครับ
สองตัวยังได้ปล่อย
ดวงผมจะมาวัดครับปกติไม่ค่อยได้มาพอดีเห็นเขาคอยเจ้าติ้ว
อืม อ๋อ
เพื่อจะถูกรางวัลที่หนึ่งงวดเนี้ย
มาเลยมาเลย
ปกปกติไม่ค่อยแทงหวยนะครับ
ค่ะเสริมดวงกันได้
ได้ครับโอเคอ้าวเดี๋ยวเข้าวัดไปก่อน
ได้เลย
สวยเฉย เดี๋ยว เข้าไปภายในพระอุโบสถก่อนนะครับหลังเก่าดูดิ ดูตรงพื้นนะครับพื้น ใต้พระอุโบสถนะครับจะเป็นปูนที่ลอกแล้วก็จะเห็นชั้นของอิฐแดงครับเต็มเลย นี่น่าจะมีคนอยู่ด้านในนะครับ ผู้หญิง มีป้ายนะผู้หญิง
ทำไมอ่ะ
มีรอบเดือนห้ามเข้าแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปได้นะครับ ให้ดูบรรยากาศด้านในพี่บอกว่าสวยมากดูประตูเห็นไหม ประตูนี่ก็คือเป็นไม้เก่ามากๆเลยดู ดูดิ ประตูไม้เก่ามากเลยดูทางหน้าหน้าทางเข้าประตู ว้าว เจดีย์เก่ามาก นี่ครับนานมากเลยดูจากอาการ สี่ร้อยปีพี่ก็บอกไว้ ดูดิ มีบูรณะอยู่นะเนี่ยแต่ว่ายังไม่บูรณะใช่ไหม อันนี้คือจะแบบค่อยๆแบบ ไม่เริ่มเป็นทรงแล้วตาม เวลาที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวไปปล่อยปลาต่อนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันแล้วนะ กำลังดีครับแดดร่มลมตกนะ อยากปล่อยอยู่ครับปกติกินปลาบ่อย
เหรออ๋อ
เขาบอกว่าถ้าปล่อยปลาไหนก็
น้ำกินน่ะเหรอ
ห้ามกินปลานั้น
กินได้ค่ะกินได้ปกติ
กินได้นะ โอเค
ปากกายก็อาจจะร้ายกลายเป็นดี
อืมถ้าเอาปลากายปลาแล้วจะกลายเป็นดี
แต่เจอแต่สิ่งที่ดี ใช่ค่ะเจอแต่สิ่งที่ดีๆค่ะ
ได้ครับ ได้ครับโอ้
ขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวไปปล่อยปลากันนะครับทุกคน
ได้เลยพี่เอาอันนี้ไปด้วย
เอาเลยครับ
อันนี้เป็นคาถาเฉพาะเลยเอาไว้ท่องตอนปล่อยปลา
อ๋อมีด้วยนะครับปกติก็ปล่อยเลย <laughs> วันนี้ผม ผมปล่อยว่างวดหน้าก็คือแพร่ลูกแพร่หลานมาเป็นอาหารให้กับคนที่เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป <laughs> มันคือการอะไรอะดำรงชีพโดยการที่ว่าต้องพึ่งห่วงโซ่อาหารนะครับ แท้ <laughs> โอ้ยทุกคน คือ เราไม่ปล่อยปลาปลาก็เยอะอยู่แล้ว จริงๆต้องซื้ออาหารมาเลี้ยงด้วยนะ ดูดิ โอ้โห ลูกปลาตะเพียนแดง ป๊อด ตังค์ละยี่สิบบาทสุดท้ายเนี่ย เขามีขายไหมอาหาร เยอะมากเลยดู มันจะทะเลาะกันไหมเนี่ย อันนี้คือปลากรายนะครับ ร้ายกลายเป็นดี เขาปล่อยตรงไหนน่าจะแถวๆนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวจะปล่อยปลาก่อน แล้วก็ จะเอาอาหารเขาน่าจะมีขาย คน คนนี้เขาน่าจะหลับอยู่ อ่ะนะคาถานี้ เดี๋ยวจะท่องนะครับ ตามที่พี่เขาบอกนะครับ เพราะว่าไม่เคยท่องเลย อ่ะ เดี๋ยวปล่อยก่อนนะ ลุงก็จะปล่อยปลาคือต้องเอาน้ำให้มันแบบ อุ้ย <laughs> ปลาให้มันแบบว่า ให้มันปรับตัวกับน้ำก่อน เพราะว่าน้ำที่เขาเอามา ใส่ปลาเนี่ยมันอาจจะเป็นน้ำที่ตามบ่อที่เขาเปิดจากก๊อกไง อันนี้คือน้ำธรรมชาติไง ดูค่อยๆนี่ เดี๋ยวมันจะออกไปเอง อืม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อู้สิบตัวเนี่ย ตัวที่สิบนี้ไม่อยากไปแล้วมั้ง อ่ะ กลับบ้านเรา ไปเถอะนะ โอ้ดีใจ ไม่ต้องดีใจ อุ้ยอุ้ยมันกินลูกปลาเลยวะ อุ้ย โอ้ย ตัวใหญ่มาก เห็นป่ะ ตัวแขนนั่นนะ
อ๋อ
ถือถือถืออ่ะ
อืม
เห็นป่ะ ตาจะเขาขวดไปไกลๆที่มันรอกินลูกปลาเฉยนะ เห็นนะ เห็นไหม พิงดูนะ
อืม
ดู หน้าคอกระโหลกแท้เนี่ย โอ้นี่มันไปแล้ว มันดอกรองงี้เดี๋ยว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 เจอกัน จะออกเขตวัดนะเจอกันแน่
ในวัดเนาะ
<laughs> ไม่ มันมันแย่ง เออมันมามาปล่อยเอาลูกปลาเราไปกิน แต่เยอะครับนี่ลูกปลา โอ้สุดๆ เยอะอยู่นะเนี่ย ใครสนใจก็มาได้นะครับ วัดอะไรนะ ปากบางใช่ไหม
ปากบาง
ปลาเสือพ่นน้ำก็มีทุกคนน่าเยอะมากเลยเห็นไหม มารอกินเหยื่อแต่เป็นพวกแมลงที่มันจะพ่นเห็นไหมเนี่ย หรือไอช่อนตัวที่มันดักดักปลาเราเมื่อกี้เห็นไหม นะโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ใกล้ๆเลยนะครับมาทำบุญได้ครับปลาเยอะมากชอบมากเลยปลาเสือพ่นน้ำเนี่ยแต่ไอช่อนตัวนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ยังไม่ไปไหนครับมันอยู่ตัวนี้ไอช่อน คืนก่อน
มีลูกชิ้นนะลูกชิ้นทอดน้ำตกค่ะ
ไม่อยากจะบอกเลย ปลาช่อนมันรอมันรอดักอยู่ตรงใต้สะพานผมก็ปล่อยตรงสะพาน
กินไหม
พอปล่อยทีมันว่ายไปแล้วมันเจอปลาช่อนมันกระโดดขึ้นน้ำกันหมดเลย
ตกไม่น่าโดนนะ
ไม่รู้ครับ
แต่
แล้วปลาเสือพ่นน้ำนี่มันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นปล่อยเองหรือว่ามันมาตามธรรมชาติ
น่าจะมาเอง
แต่ก็จะมีชายชาร์จ
แต่มันก็มีนะมันเป็นปลาแม่น้ำชนิดหนึ่งเหมือนกัน
อันนี้เครื่องอะไร
ครับ
เนี่ย
ได้ครับอ๋อขอบคุณครับ
บางทีบางทีส่วนมากจะมาเองก็มี
มาเองก็มีอ๋อเหรอ
ใช่ คนมาปล่อยก็มี
อ๋อปลาเสือพ่นน้ำอะนะ
แต่ส่วนมากเขาจะเกิดเองนะ
ที่นี่ไม่มีเหรอปลาเสือพ่นน้ำ
คนไม่มาไม่ได้เอามาไม่ได้เอามา
ไม่ได้มานะ อ๋อ
แต่มีอะปลามีแต่ไม่ได้เอามา
ได้ขอบคุณครับ
ส่วนมากจะเอาเรา
เดี๋ยว เอาลูกชิ้นไปกินก่อน นะครับ เพราะว่าเด็ดสุดในที่นี้ครับเพราะว่ามีอยู่ร้านเดียว <laughs> คนเยอะไหมครับ
ก็วันธรรมดาจะมาเรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆถ้าเสาร์ที่นี้คนคนเยอะไหม
อากาศวันอาทิตย์ยิ่งเยอะค่ะ
ยิ่งเยอะนะครับ
เพราะเป็นวันหยุดค่ะ
อืม เล่าประวัติวัดให้ฟังก่อนนะครับวัดนี้จริงๆคือเป็นวัดดั้งเดิมจริงๆนะเห็นจากพระอุโบสถแล้วก็สันนิษฐานว่า ก่อสร้างเมื่อสมัย รัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ แล้วก็ ปล่อยรกร้างว่างเปล่าทิ้งช่วงการดูแลแบบ ไปอยู่สักพักหนึ่งจนสมัยรัชกาลที่หกเนี่ยทรงบูรณะขึ้นมาใหม่ ก็เลย มีการทนุบำรุงแล้วก็มีคนมาเข้าวัดแล้วก็เนี่ยตอนนี้คือเป็นสถานที่ที่แบบว่า ผู้ศาสนิกชนสามารถมาทำบุญแล้วก็ทำทานด้วยนะครับแล้วก็ไม่ไกลก็มีน้ำตกนี่แหละ เราก็เลยมากันไม่งั้นเราก็ไม่ได้มานะ ได้ลูกชิ้นนะครับ ข้างในคนเยอะไหมครับน้ำตก
ตกวันนี้ก็ เข้าไปเรื่อยๆนะคะวันธรรมดาจะน้อยนิดนึงแต่ถ้าวันมันหยุดนะคะจะมืดไปเลย
แต่ว่าครับ
จะมีคนเข้าออกเรื่อย
คำถามนี้ผมไม่ไม่ซีเรียสผมคิดว่าคงมีคนอยู่แต่ที่ที่ผมถามนิดนึงเนี่ยน้ำตกจริงหรือน้ำตกปลอม
ๆอ๋อเป็นเป็นน้ำตกที่เขาทำขึ้นมาค่ะแต่ว่าพื้นที่และบริเวณเขาอะ
อ่า อ๋อ
แต่เป็นเป็นวิวบรรยากาศที่ดีมาก
อ๋อเป็นวิวดีครับ
ค่ะ มีที่นั่งมีอะไรอย่างเงี้ย
ครับว่ายน้ำได้
ใช่เหมาะสำหรับคนที่แบบเออพาครอบครัวมา
อืม
มาเที่ยวพักผ่อนแล้วมันก็ไม่ไกลต้องไม่ต้องเข้าไปในปงในป่าเหมือนว่า
อืมแต่ว่ามัน feel นั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะมันอยู่
ขับรถลงไปจอดในน้ำได้ไหมครับ
อ๋ออันนั้นไม่ไม่น่าจะได้
<laughs> เดี๋ยววันหน้าต้องเอารถมาลงในน้ำครับ
ใช่ค่ะ มีเขาทำที่จอดรถอะไรให้เรียบร้อยค่ะ
เออไม่ได้แล้วเดี๋ยวเขาลง
มีร้านค้า
เขาขี้เกียจคงไปเข็นแหละขอบคุณครับ อ่ะเดี๋ยวไปก่อนครับโดบก่อนโดบก่อน เฮ้ย อ้าวหมาทักจะกินหมาทักจะกินลูกชิ้นหมาทักเฉยเลย
คนไม่ดีไง
อืม อร่อยว่ะอืม
อุ้ยลูกน้อง
อืม
ลูกน้องมาเต็มเลย
อร่อยมากอร่อยจริง เป็นเขาจะยอมเสียสละเพื่อหมาไหม
ยอมยอม
หมาเห่าอ้าว โอ้ดูดูน้ำลายไหล
อุ้ยหมาที่นี่
อ้าว
อ้วนจัง
เออบางคนไม่ออกหรอกโอ้โหแม่นด้วยอ้าว ดูฟิงดู อ้าว อ้าว โอ้
เออ
ย
อืม
ฟิงเขายอมเสียสละครับผมได้กินสองลูกแล้วโอ้ยไม้ด้วนเดี๋ยวเก็บ ไม่ได้กินแล้วขออนุญาตให้มานะครับสงสารมันนะแต่อร่อยมาก
มากันเต็มเลย
ฟิงเดี๋ยวซื้อใหม่เอา เดี๋ยวซื้อใหม่
เอาเอ็มขวดด้วย
อร่อยว่ะ อันนี้กินยัง อันนี้กินยังเนี่ยฟิงอ่ะ กินก็มาเลย
<laughs> ไม่เป็นไรให้มา
สิบสองบาทเอง
นี่ตัวนี้
อร่อยนะ
เปิดให้เลยนะ
โอ้โหแม่จัด
อุ้ยแม่นมาก
หมดแล้วพอ จนเนี้ยมือ กลัวว่ะ อร่อยมากคุณนะ แต่ว่าการเนี้ย เห็นตามาแล้ว สงสารไม่ได้ ทำเป็นเล่นไปดูธุรกิจข้างใน ดูมันคึกคักมากเลยถ้าเป็นช่วงวันหยุดนี่คือน่าจะเยอะนะ
เนาะ
เราเรายังไม่จอดเพราะว่ามันมีเยอะมากดูป้ายแสดงว่าคนจอดรถเยอะมีบริการห้องน้ำด้วย ดูดิ ไม่ธรรมดานะดูแล้วเนี่ย ใกล้ๆด้วยแต่ว่าน้ำตกจะสวยหรือไม่สวยต้องดูก่อนนะครับ ก็คือเขาบอกว่าธรรมชาติโดยรอบที่อยู่ตรงโซนบริเวณที่ริมน้ำมันดี แต่อย่างอื่นไม่รู้มีห้องน้ำเยอะเนี่ย
อืม เขากำลังทำเลยเนี่ย
นี่กำลังหาทางเข้าน้ำตกไม่รู้อยู่ไหนเนี่ย มีไหม น่าจะเข้านี้ละมั้ง ตอนที่เราก็ไม่มี
ถามถามเขา
ทางเข้าน้ำตกตรงไหนครับ ครับเอาวันนี้ไม่ต้องเสียค่าจอดรถเพราะว่าเราเหมา เราเหมานะครับก็ถือว่าโชคดีไป <laughs> มาวันที่ไม่ใช่วันหยุดเนี่ยมันจะเป็น อะไรที่แบบว่าฟีลลิ่งที่โอ้โหธรรมชาติเต็มๆนะครับ อ่าเดี๋ยวลงก่อนเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวน้ำตกกันนะครับ ข้างล่างมีที่นั่งด้วย
มีโต๊ะให้นะครับ
มีโต๊ะให้แล้วเขาบอกว่าโทรสั่งก็ได้กำลังดูเมนูก่อน เยฟิงเขาอยากกินส้มตำ มีตำไหลบัวกุ้งสดเนี่ยนาต้าเล็งไว้แล้ว
วันนี้กุ้งสดไม่มีครับ
เนาะ กุ้งหมด
แต่ไหลบัวมีครับ
เออก็ได้อยู่นะ
ไหลบัวปูปลาร้ามีค่ะ
นึกว่าทำกับข้าวแบบเมนูบ้านๆงี้กำลังยากเลียอย่างนี้ก็มีนะ
ม กินได้ค่ะกินด้วยกัน
อื ม
<laughs> กินด้วยกัน
เออมีส้มหน่อไม้
มานั่งกินด้วยกันค่ะ
ก็ดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรสั่งนะ
ได้ครับป้ายไวนิลสีดำ
ได้ค่ะ เบอร์ป้ายไวนิลสีดำมีนะคะสั่งได้ทุกร้าน
ครับ ครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปไปก่อน
ได้
กันเหนียวขอบคุณครับ
ลูกชิ้นย่างลูกชิ้นทอดมีนะคะ
ได้ครับ
จ้า
ลงไปดูน้ำตกก่อนเดี๋ยวไปนั่งกินข้างล่างตั้งใจมากินอาหารป่าเดี๋ยวเนี่ยบอกตรงๆเลย บางพี่ก็บอกลุงอยากกินอาหารป่า บอกไม่พอพ่อกับแม่หนูล่ะลูกมาบอกอะไรลุงล่ะ
หนูบอกเหรอ
เราเจอแล้วครับน้ำตก เขตอันตรายห้ามลงเล่นน้ำบริเวณนี้ น้ำน่าจะลึกระดับหนึ่ง แต่ผมมองว่า ไม่เท่าไหร่นะ แต่ก็ตามป้ายดีกว่า เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าผู้ใหญ่อะเขาคงไม่ห่วงหรอกคงจะห่วง น้องๆที่อาจจะยังว่ายน้ำไม่เป็นอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ให้เล่น จริงๆแล้วมันเป็นฝายครับกักเก็บน้ำนะครับก็จะเป็นน้ำไหลออกมาจากทางเนี้ยทางโซนที่เป็นแม่น้ำเนี่ยไหลลงมาเป็น ช่วงๆแล้วก็จะไหลลงไปแล้วจะเป็นเวิร์กน้ำนิดนึงแล้วก็จะไหลลงสู่แม่น้ำแม่กลองนะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วเขาเล่นน้ำตรงนี้นั่งตรงนี้ตรงนี้สวยนะนั่งไม้นั้นสวยนะโต๊ะนั้นอะโต๊ะไม้
โอ้โห
กำลังจะโชว์ครับพอดีนึกว่าน้ำตกแรงกำลังจะสไลเดอร์เลย
บันไดไม่เห็นไหม
ในบันไดอ๋อนี่บันไดเหรอ
นี่ไง
อ๋อนี่บันไดนะ
แสดงว่ามีคนมาเจิม
แสดงว่ามีคนไหลเยอะนะเนี่ย
อ๋อ
แม่ค้าก็บอกเดี๋ยวล้มเองชี้บันไดกันแถวเลย จริงๆมอเตอร์ไซค์ลงได้นะถ้าสมมติว่าไม่มีคนอยู่นะคนในพื้นที่นะจะลงมาเข็นของกันอยู่แหละ เขาดูดีมากเออสวยนะ
อุ้ยแต่สวยนะ
สวยสวยสวยแล้วน้ำไหลตรงนี้ด้วยตรงนี้เป็น work เลยอะ ตรงนี้นะนั่งปิ๊ง แต่ moment นี้ไม่เหมาะกับเธอมันเหมาะกับเรา อ๋อมันก็เป็นน้ำแม่กลองแค่น้ำมันหล่มมาตรงนี้เองแล้วตรงนี้ก็จะเป็นไอ้เนี่ย ไอ้ต้นไม้ที่ว่ากระโดดน้ำได้เธอไปกระโดดเถอะ
โอ้โหกระโดดมา ขาหักได้
นี่เป็นอะไรครับนี่เขามาต้อนรับเราเนี่ยดูดิ ก็ดีนะ
น้ำใสมาก
นี่เรามาอ๋อนี่ของคนอื่นมันจะไปที่อื่นนะขอให้เช่าเป็นชุดละห้าสิบบาท
ค่ะ
อันนี้คือใครคือผมคือนักท่องเที่ยวคนเดียวใช่ไหมครับ หรือว่าข้างหลังด้วยครับ
ข้างหลังนะคะ
อ๋อ ผมนึกว่าเป็นเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านคนเดียว
อ๋อขอบคุณนะนะครับให้พี่เขาเลือกก่อนเดี๋ยวพี่เขานั่งโต๊ะไหนเดี๋ยวผม
จ้ะพี่เขาจองโต๊ะนู้นแล้วค่ะเขามาเอ็นหลังค่ะ
พี่ พี่ อ๋ออ๋อมีเอนหลังด้วยนะอ๋อมีเก้าอี้เอนหลังด้วย
สนใจแล้วไม่ไม่นะคะจะสนใจอันนี้ก็ให้เดี๋ยวให้พี่เขามานั่งตรงตัวตรงๆก่อน
ไม่เป็นไรครับเอานี่ก็ได้ครับพอดีเป็นคนตัวเล็กครับเลยไม่ไม่อยากนั่งอะไรใหญ่ๆครับ
ตัวเล็กลองน้ำง่ายนะ แหมที่ของอื่นใหญ่ละชอบ
เออ แม่ค้าที่
ใช่ข้าว
อะไรอ่ะ
แปลกๆเลยทำไมเขาแซวกันอย่างเงี้ย
ข้าวจานใหญ่ๆไงข้าวจานใหญ่
อ๋อ
เออชอบจาน <laughs> ชอบจานใหญ่
จ้ะ
แม่ค้าที่เขาแซวเราแบบ รู้สึกว่าแบบแต่ละคน <laughs> เออทำให้เรารู้สึกเขินๆเลยนะ มีระเบียบด้วยเฮ้ย น้ำหนักต้องไม่เกินเกณฑ์มาตรฐานด้วยอะไรเนี่ย อ๋อมีมีเพื่อ
อ้วนไง อ้วนแล้วเราไม่รับไงคะ
อ๋อเรามีกันด้วยเหรอ
เออถ้าสมมติว่าอ้วนๆแล้วเรารับไปแล้วเวลาเทแล้วมันขึ้นขึ้นโบ๊ทไม่ได้อย่างเงี้ยเขาก็จะ
อ๋อยากเนาะ
เป็นอันตรายอย่างนี้นะคะคือถ้าสมมติว่าคนตัวโตมากๆเงี้ย
ครับ ครับ
พอเทปุ๊บ
ไปถึงแพใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ที่ไหนอะแพ
อืม
แพที่นี่แหละ
อ๋อมีด้วยเหรอ
ใช่ค่ะสปีดโบ๊ท
อ๋อมีสปีดโบ๊ทอีกไฮเทค
มีเรือกล้วย
อ๋อ
อ๋อ
ใกล้ๆวัดด้วยนะ
เนี่ยนะที่เห็นนะคะเนี่ยที่เห็นเรือกล้วยจอดอยู่นะคะ
แล้วแล้วต้องไปลาไปนี่คือลงตรงไหนพี่
เวลาไปเราก็ขึ้นตรงนี้แหละค่ะ
ก็มารับเนอะ
เขาก็จะมารับเรา
อ๋อ โอเคได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวสั่งอาหารก่อน อุ้ยปลาเยอะมากเลย แสดงว่ามันมารอกินเศษอาหารใช่ไหมครับ
น้ำก็มีส่วนค่ะ
อันนี้เลยเขตวัดมาหรือยังครับเนี่ย
เลยแล้วค่ะ
เสร็จแล้วแหละเรามีกับข้าวแล้วเราไม่สั่งแล้ว <laughs> เยอะมากเลยโอ้โหดูทุกคนโอ้โหดู คือสวยมากอ่ะ จูรุจูรุอ่ะเดี๋ยวเราจะสั่งเผื่อปลาด้วยครับนะเราจะเลี้ยงปลาไปในตัวกัน แพเปียก แพเปียกท่าม่วงมีนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าน้ำบักลาเขาจะเอาแพมาต่อยาวเป็นทางว่าว ข้ามฝั่งไปแม่น้ำแม่กลองฝั่งกันนู้นนะครับทุกคน อันนี้เรื่องจริง อันนี้อุปกรณ์ที่ผมใช้ดำปลานะครับปกติผมจะใช้แค่ประมาณเนี้ยเมตรหนึ่ง ตัดแล้วก็เกาะลอยตัวดำปลาโซนเนี้ยนะครับข้ามไปข้ามมาบางช่วงน้ำลึก บางช่วงน้ำไม่ลึกนะครับก็หาดำปลาแถวเนี้ยนะครับ โซนกันนี้น่าจะดำไม่ได้เพราะว่าเลยไปก็เป็นวัดแล้วเขาบอกว่า ลอยไปได้นะแล้วก็สาวเชือกมาเอง อันนี้หาว่าโม้ เนี่ยดูลุง หาว่าลุงโม้ ใครทำได้เหมือนลุงเนี่ย
บายบาย
แต่มันก็ตกเขาตกได้ง่ายท้องนะ โทรศัพท์เอาอย่างว่าดูก่อน เป็นไงเดี๋ยวเธอดูฉัน ไม่ไปเนี่ยเข้าฝั่งอ่ะ เออเธอดูฉัน เธอดูฉัน เธอดูฉัน โอเคเราลองกินข้าวต่อ โดนน้ำเนี่ยไม่โดนน้ำ
โดนเลยโดนเลย
ตังอยู่นี่นะ
กุญแจรถเอาออกอย่าง
ตั้งใจข้าวกับข้าวก่อนนะ น้ำมันไม่ใส่ช่วงเนี้ยมันใส่ทั้งช่วงนั่นแหละ ไปกินข้าวดีกว่าดูมันหยุดนะ
ต่ำ
ได้อยู่นะ เร็ววันนี้เร็ว กินข้าวด้วยกันมาเร็ว
ไม่เห็นมีเลยโกหกไอ้มนุษย์
สั่งมาเนี่ย นั่นเธอด่าฉันไม่ใช่หมา <laughs> หลานสาวด่าครับอืมชื่ออะไรอ่ะ เป็นไง ได้กลิ่นแล้วรู้เลยพวกเดียวกัน มีสะพานธรรมชาติให้เราได้ มานั่งถ่ายรูปเล่นๆชิวๆนะครับ ถ้าน้ำไม่เยอะน่าน่าจะกระโดดได้นะแต่ถ้าน้ำน้อยๆเนี่ย ก็
ก็โดดได้
เลี้ยงขึ้นมา มีใครเคยโดดไหมครับ มีใครเคยโดดไหมครับ
อ๋อโหนเอา
ผมจะเป็นคนแรกใช่ไหม
ลึกงานคนจะนั่งกิน
อื
ครับ
ม
ผมจะเป็นคนแรกใช่ไหม ผมว่า
อ๋อ
ลงไปกินอาหารดีกว่าเขามาเสิร์ฟแล้วดูข้างหลัง เราเก็บตังค์ใช่ไหมครับ เราเก็บตังค์เอาพี่
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรครับไปไปกินก่อนขึ้นที่เดิมกลับทางเดิมกลับทางเดิม กลับทางเดิมครับ อืมอันนี้คือน้องฟิงเขาสั่งนะครับ ส้มตำซั่วปูปลาร้าและก็ยำวุ้นเส้น นะครับก็จะมี
อืม
ตำรสบัวนี้ผมอยากกินจริงๆอยากได้กุ้งสดแต่ว่าช่วงนี้กุ้งสด ขาดแม่น้ำแม่กลองก็เลย รอไว้งวดหน้าผมมาดำเอง ที่นี่กุ้งตัวใหญ่นะกุ้งกำกามผมเคยดำได้ตัวประมาณ สามสี่ นิ้วอะตัวเกือบครึ่งโลก็มี อันนี้พูดเรื่องจริงเลยใครที่เคยดูคลิปผมมาหาปลาที่แถวโซนกาญจนบุรีจะรู้ครับว่ามันอุดมสมบูรณ์มากนะครับก็จะมีเป็นช่วงๆตามฤดูกาล นักท่องเที่ยวก็มีมาเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้ก็มีคนมาครับเขาคนเดียวเป็นน้องๆเป็นสาวๆผมก็บอกว่า นั่งด้วยกันก็ได้ครับเดี๋ยวพี่ดูแลทุกอย่าง น้องเขาบอกว่า ลุงเก็บตังค์ไว้กินเองเหรอ เดี๋ยวอีกหน่อยลุงเกษียณเมื่อไหร่ลุงก็ไม่มีกินนะผมก็ ก็ได้ครับไม่เป็นไร <laughs> เขาก็เลยไป อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนนะครับก็บรรยากาศดีจริงๆนะครับบรรยากาศดีเดี๋ยวเสร็จแล้วจะเล่นน้ำนะครับ จะว่ายข้ามแม่น้ำไปฝั่งนู้นแล้วก็จะว่ายกลับ นะครับ แล้วก็ถ้าไม่กลับปิงก็ไปรับทีนะ <laughs> รับฝั่งนู้นนะ มันดำได้อยู่ดำปลาบ่อย อ่ะมามามา เข้ามาดูเสร็จเขาก็กลับ เขาน่าจะมาดูแค่แม่น้ำแม่กลอง คือมาที่นี่มันต้องเล่นน้ำไงงั้นมาไม่ถึง ส้มตำซั่วปูปลาร้าของน้องฟิงค์นะครับขอนาต้าชิมก่อนนะ เอาพอเป็นพิธีหอมปากหอมคอ ถ้าเกิดเขามีอาหารป่าสั่งให้เทระบดีไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าแต่เขาก็น่าจะทำให้ได้อยู่แหละแต่ว่าเครื่องอาจจะไม่ครบ เมืองกาญนี่คือชื่อเรื่องอาหารป่านะครับถ้ามีเนี่ยก็คือใกล้ๆเนี่ย อ่าโซนที่โซนท่าม่วงก็น่าเอ้ยท่า ก็น่าจะเป็นท่ามะกาเออใช่หมอชูน่าจะอร่อยอยู่อาหารป่าขึ้นชื่อเลยนะครับ เดี๋ยวไว้พาฟิงไปกินฟิงอยากกินอาหารป่าแต่ว่า ต้องรอ อี พี หน้านะ อืมอร่อยเขาใส่พริกแห้งด้วย มามามา มาเออเดี๋ยวต้องเลี้ยงปลาด้วย อุ้ย มีเพื่อนกินข้าวแล้ว สาวๆแม่ใจก็มีเธอแหละที่พอจะเป็นเครื่องเยียวยาจิตใจฉันได้
แต่เขามีลูกแล้วนะคะ
อืม เรา ไม่เป็นไรเราช่วยกันเลี้ยง <laughs> ฉันเลี้ยงมาเยอะแล้ว อืม ฉันจะเลี้ยงลูกเธอสักคนจะไปไหนไปเอ้ย สักหนึ่งคอกจะไปไหนไป อ้าวเธอ ชื่ออะไรนายบอกก่อน ไม่บอกชื่อเดี๋ยวรอก่อนนะ
อืม ยังไม่สนิทมาก
เดี๋ยวฉัน ไม่เดี๋ยวเราจะต้องเลี้ยงปลาไงเดี๋ยวต้องมาเลี้ยงปลาก่อน เดี๋ยวเราก็จะดำลาไป เดี๋ยวนะแป๊บนึงอาชิมก่อนอันนี้ยำวุ้นเส้นนะครับ มีนักท่องเที่ยวมาเยอะนะแต่ว่าเขาไม่ลงมาเป็นเพราะว่า คือมาดูเฉยๆแล้วก็อาจจะไม่โดนใจเพราะว่าน้ำช่วงนี้มันอาจจะน้อยหรือเปล่าตอนช่วงที่เป็นฝ่ายแต่ว่าไปเล่นบนนู้นได้นะครับไปเล่นบนฝ่ายเดี๋ยวจะพาดูกับพี่เก่งแก่งหินสวยๆเลย นะ พูดไปพูดมาหินที่นี่ก็สวยนะ
อีกแล้ว
อืมไม่ไม่ ฉันไม่ อืม
อะไร
มาเต็มเลย
ใช่ป่ะ
อืม
แกตรงเนี้ยมันปุบปับปุบปับ
เดี๋ยวเลี้ยงปลาก่อนเลี้ยงปลาก่อนมาทิ้งมามาดูเลี้ยงปลา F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  จะเรียกปลา F F F นี่โอ้มันได้ทีมันวิ่งไปนี่ดูดิ มาไหม
มา
เนี่ย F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  โอ้นี่เอามีเบ็ดมานี่เป็นเรื่องนะ F F F เอาแห่กับสวิงก็ได้นะ เอาไซก็ดีนะอู้ยดู เอ้ย เยอะเฉย เดี๋ยวกินอาหารก่อนนะครับทุกคน น่าจะ เล่นน้ำตอนที่ว่าก่อนกลับนะครับ ไปเรามีสมาชิกเพิ่มหนึ่งตัวนะครับอันนี้ก็คือ น้องที่ผมจะรับเลี้ยงอีกหนึ่งหนึ่งตัว <laughs> เดี๋ยว เมื่อกี้เราคุยกันว่าไง
คนละตัว
ว่าจะเป็นเพื่อนกัน พี่ครับ อร่อยไหม อร่อยนะเอาอยากชิมไหม เอาส้มตำไหม
เอาเป๊ปซี่ไหม
เอาเอามามามา อืมเฮ้ยตัวนู้นตัวเล็กก็มา มีนักดนตรีนะครับที่นี่
ไอ้ที่มาผม
ครับ
อ๋อ
น่ารักครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อไอซีดู
สิ
ไม่เขาถามชื่อพี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อ
แล้วแย่เล่นพี่แย่เล่น อยากฟังดนตรีสดแต่ไม่มีนะเมื่อกี้ได้ยินเออต้องมีไหมล่ะครับดนตรีสด
ไม่กล้าเล่นไม่กล้าเล่นนอกกล้อง
เออเพราะอยู่แล้ว อืม คนเริ่มมาเยอะนะครับวัยรุ่นมาวัยรุ่นเมืองกาญมานะครับพอดีเย็นแล้วไงถ้าช่วงเย็นเนี่ยเขาเลิกงานแล้วก็ อากาศที่จะร่มๆคนก็เริ่มมาไงอู้ดู นี่ให้อาหารกับมือเนี่ย มันจะเออถ้าทำตกเออฟิงแต่ถ้าจะตกปลาใส่จานลูกดูนะ ดูนะลูกดูนะ อ่าดูดูนะมันจะเข้าจะกินปลาเต้น อ่ะดูดูดูทำไมเนี่ยเดี๋ยวจะกินปลาเต้นนะให้มันกินแล้วจะใส่ชามมันกินปลาเต้น คิดว่าจะได้กินไหมมันกลัวกล้องนู้น มันเธอไม่เข้ามาเลยจะใส่นี่จะกินปลาเต้นอ่ะดูดูมาถึง
มันไม่มีอะไรกินแล้วเนี่ย
นี่ไงเดี๋ยวรอก่อน
มันมีผัก
นี่นี่นี่ เร็วเร็ว
มันรู้เลย
ไม่ทันแล้ว มันมันกลัวโดนกินมันนึกว่าเป็นหนู มันรู้ตัวมันจะเป็นปลาเต้นไงมันไม่มาเลย อ่ะโอเคไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวกินเองก็ได้นะครับก็ ฝากสถานที่ท่องเที่ยวที่นี่ไว้นะครับนอกเหนือจากมาเล่นน้ำแช่เท้านั่งชิลๆว่ายน้ำได้นะจริงๆก็จะเล่นน้ำนะแต่ครั้นี้ไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยน ขี้เกียจแฉะกลับไปนะครับแต่ว่าก็ไม่ไม่เป็นไร ไว้ครั้งหน้าได้นะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ไปทำบุญก็แวะไปทำบุญก็ได้นะ ก็ที่ วัดปากบางอันนี้ก็เขาเรียกว่าน้ำตกปากบาง ตรงนี้ก็เล่นได้นะฝั่งนู้นก็ได้นะฝั่งนู้นก็จะเป็นคล้ายๆกับมีชิงช้าที่นั่งใต้ต้นไม้นะครับมันจะมีทางลงอีกทางหนึ่งมีคนลงมาอยู่ แล้วตรงนู้นก็จะเป็นแบบห่วงยางแบบโยกไปโยกมา น้ำนี่เขาบอกแต่ละวันมีไม่เหมือนกันนะถ้าฝนตกเยอะน้ำก็ไหลเยอะ อยู่ที่ตรงนี้ด้วยแล้วก็อยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว เดินทางกันต่อช่วงนี้ก็จะยังไม่ได้ไปไหนไกลนะครับอย่าลืมติดตามชมกันต่อนะมีแผนอยู่ มีสาวแปลกหน้า นัดอยู่ครับเร่งให้ผมรีบไปหาเธอเพราะว่า เธอบอกว่าถ้าพี่ไม่ไปหาหนูหนูจะไปเรียนแล้วนะ <laughs> พอดีน้อง ปิดเทอมอยู่นะครับอยู่ประเทศไม่ไกลนี่แหละนะ ใกล้ๆกับลาว โอเคเดี๋ยวเจอกันครับไปแล้ว อืม อร่อย อืมผม ไปทันแล้วไปกินปลาเต้นหน่อยไหมกินที